รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ ห้า ร่วมกับ Grand Audition View เสนอรายการ ร้อยเรื่องราววาไรตี้
สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส ร่วมกับภาคีเครือข่าย ลงพื้นที่รับฟังสรุปการดำเนินงาน ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ สร้างเสริมสุขภาพจังหวัดเพชรบุรี โมเดลการแก้ปัญหาและลดสัดส่วนหนี้สินครัวเรือน ที่พัฒนาแนวทางจัดการหนี้ครัวเรือน โดยตั้งต้นจากการลดค่าใช้จ่ายบรรเทาสุขภาพ โดยเฉพาะเหล้าบุหรี่ การพนัน เพื่อแก้ไขปัญหาและลดสัดส่วนหนี้สินครัวเรือน โดยมีนายสมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ในฐานะรองประธานกรรมการกองทุนสสส คนที่หนึ่งร่วมลงพื้นที่เพื่อรับฟังสรุปการดำเนินงานในครั้งนี้ด้วย
จากการได้พูดคุยและการดำเนินการลงพื้นที่ของสสส การลดรายจ่ายเพิ่มรายได้เนี่ยตรงนี้ก็มาจะสอดคล้องกับในเรื่องของการ ลดเหล้า เลิกเหล้าลดบุหรี่เลิกบุหรี่นะเรื่องสิ่งต่างๆยาเสพติดเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นค่าใช้จ่ายในครอบครัวและสิ่งสำคัญที่สุดเรื่องของการเล่นหวยในจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยคนเล่นหวยน้อยอย่างหมู่สอง ตำบลหนองหญ้าปล้องเนี่ยมีหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าครอบครัวมีคนเป็นหนี้แค่สามสิบแปดซึ่งแตกต่างกว่าที่พื้นที่อื่นๆนะครับก็ดีใจมากชื่นใจครับที่ว่าเราสามารถดำเนินการแล้วได้เห็นของการดำเนินการที่ต่อเนื่องมาแล้ว ได้ประโยชน์มากๆ
มาตรการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้สร้างเสริมสุขภาพเป็นอีกหนึ่งมาตรการสำคัญของสสส ที่ผ่านมาสสส ได้ร่วมกับภาคีเครือข่ายทั่วประเทศขับเคลื่อนงานลดปัจจัยเสี่ยงที่ก่อให้เกิดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นอาทิโครงการค้นหัวใจเพชรลดเหล้าในช่วงเข้าพรรษานำไปสู่การงดเหล้าตลอดชีวิตออมเงินได้กว่าหนึ่งร้อยยี่สิบล้านบาทลดการพนันเปลี่ยนเงินหวยเป็นเงินออมในโรงเรียนผู้สูงอายุกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบโรงเรียนนอกจากการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมลดรายจ่ายแล้วยังสร้างความมั่นคงทางอาหารโดยสวนผักชุมชนลดรายจ่ายสามารถนำไปจำหน่ายสร้างรายได้ให้ครอบครัวและชุมชนอีกด้วย
ที่จริงเราทำงานกับจังหวัดเพชรบุรีมาแบบหลากหลายมากๆ แล้วที่สำคัญคืออันที่เป็นตำบลสุขภาวะ เราได้ประมวลผลว่าช่วงที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง มันมีเคสตัวอย่างดีๆ ที่วันนี้เราเห็นหลายหลายบูธเนี่ยนะคะ นั่นก็คือสิ่งที่เพชรบุรีทำไว้ล่วงหน้าแล้ว แล้วตอนนี้มันเริ่มเห็นผลผลิตแล้ว สสเองเนี่ยมีความ อยากที่จะทำให้ประชาชนเนี่ยมีพฤติกรรมที่ดี เพราะฉะนั้นคำว่าคำว่าพฤติกรรมมันไม่ใช่แค่เรื่องการบริโภคอาหาร การใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์อย่างเดียวนะคะ แต่มันมองในองค์รวมด้วย เพราะฉะนั้นสสเองเนี่ยอยากให้ทุกคนนะคะลองเปิดใจเปิดกว้างนะคะว่าเราจะดูแลสุขภาพและหลังจากนั้นสุขภาพต้องบอกว่าสุขภาพเรื่องเงินก็เป็นเรื่องสำคัญอันหนึ่งที่เราจะช่วยกันวางแผนได้ค่ะ